สวัสดีทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บรบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ45 นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหา ก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้วไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนวันนี้จิ๊บน่าจะดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนที่เป็นโสดนะคะ ทีมโสดเท่านั้นนะสำหรับคลิปนี้มาดูให้กันล่วงหน้าก่อนจะถึงเดือนตุลาคมเลย มาดูกันเลยนะคะว่าความรักของชาวโสด ราศีเมถุนเดือนตุลาคมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีเมถุนคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนค่ะไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ มาดูกันว่าในเดือนตุลาคมชาวราศีเมถุนที่เป็นโสดจะต้องพบเจอกับอะไรบ้างนะคะตุลาคมเดือนหน้านะคะ เดือนนี้ที่ทำคลิปให้คือเดือนกันยายน เพราะฉะนั้นเป็นการดูล่วงหน้าไพ่ตัวตนของคุณค่ะเป็นไพ่10ดาบเลยนะคะไพ่10ดาบแน่นอนค่ะหลายๆคนคงรู้ว่ามันหมายถึงเรื่องไม่ดีเท่าไหร่เกี่ยวกับความรักมันรู้สึกเหมือนกับอกหักผิดหวังเสียใจเลิกลาไพ่10ดาบนี้มันบ่งบอกว่าคุณจะต้องเจอสถานการณ์นี้หรือตัวคุณเองจะรู้สึกแบบนี้รู้สึกเหมือนอกหักรู้สึกเหมือนผิดหวังรู้สึกเหมือนเลิกลากันทั้งๆที่คุณเป็นคนโสดเพราะฉะนั้นมันอาจจะยังไม่ได้ไปถึงขั้นคบกันแต่ความรู้สึกนี้มันก็มีอยู่ในใจของคุณแล้วนะมันเหมือนอกหักอะอกหักตั้งแต่ยังไม่ได้คบหรืออาจจะกำลังจีบกันคุยกันแล้วมันยังไม่ได้ตกลงสถานะอะไรกันแต่มันรู้สึกได้ถึงความอกหักในเดือนตุลาคมขึ้นมาและแถมยังมีไพ่5ถ้วยด้วยนะคะ ซึ่งไพ่5ถ้วยนี้อยู่ในสภาวะแวดล้อมด้านข้างไพ่5ถ้วยมันหมายถึงการที่คนเราจมปักกับความรักหรือเสียใจกับความรักมากๆคือคิดมันอยู่ในใจเสียใจกับความรักในใจรู้สึกเก็บความเจ็บช้ำทั้งหมดไว้ในใจเก็บมันไว้กับตัวเองเรียกง่ายๆเลยค่ะไพ่ตัวตนของคุณในเดือนตุลาคมคุณเองจะเก็บความเสียใจและรู้สึกเหมือนอกหักเหมือนเลิกลาอยู่ในใจอยู่ในตัวเองคนเดียวด้วยนะคะทุกอย่างมันเก็บไว้กับตัวเราหมดเลยและแถมไพ่สภาวะแวดล้อมยังเป็น The Hangman นะคะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าชาวราศีเมถุนจะรู้สึกอึดอัด อึดอัดแบบชนิดที่ว่าไม่รู้จะทำอย่างไรดี รู้สึกอึดอัดกับบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะลงมือทำอะไรได้เลยนะคะ ชาวราศีเมถุนจะรู้สึกแบบนี้ แต่ว่าไพ่บทสรุปดีนะคะ ไพ่บทสรุปเป็น10ถ้วยค่ะ และไพ่ที่คลุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเป็น King of Cups นะคะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าหากว่าคุณกำลังรู้สึกอกหักจริงๆ แบบที่ว่ามันแปลว่าคุณรู้สึกว่าการเลิกลาครั้งนี้มันเป็นไปอย่างเรียบง่าย ไม่ทำร้ายกัน แล้วก็ยังเป็นคนที่สนิทที่สุดให้กันและกันได้ เหมือนคนในครอบครัว เพราะมันเป็น10ถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เลิกลากัน หรือการที่จบกัน หรือการที่ไม่เข้าใจกันในเรื่องความรัก แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังเป็นเหมือนคนในครอบครัว ยังเป็นเหมือนคนที่คอยช่วยเหลือกันทุกสิ่งทุกอย่างยังเหมือนเดิม เพียงแต่ว่ามันรู้สึกอกหักในตอนนี้ สาเหตุที่คุณรู้สึกอกหักเพราะอะไรรู้ไหม King of Cups ที่คุมเรื่องราวทั้งหมดนี้มาบอกว่า เพราะว่าคุณอยากได้ความรักที่จริงจังแล้ว คุณต้องการสร้างครอบครัวแล้ว คุณอยากได้คนที่คบจริงๆ ไม่ใช่คนคบเล่นๆแล้ว ไพ่ตัวนี้มันหมายถึงการคบแบบจริงจัง ไม่ได้ควงกันไปควงกันมาแล้วไม่มีสถานะ คุณไม่ได้ต้องการอย่างนั้นนะ ชาวราศีเมถุน คุณอยากมีครอบครัวที่จริงจัง คุณอยากมีแฟนจริงๆสักที คุณอยากมีคนที่เรียกว่าแฟนแล้วก็คบกันไปยาวๆ แบบคบกันจริงจัง คบกันจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้สิ่งนี้มันอาจจะไม่ลงตัวระหว่างคนสองคนนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนคนอกหักเลยอะเพราะคุณพร้อมที่จะจริงจังละ แต่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายคิดอย่างไรแน่ คุณเลยรู้สึกแบบนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม 10 ถ้วยอยู่ในบทสรุปนะ แปลว่าแม้คุณจะรู้สึกว่าอกหักแต่สถานการณ์จริงมันอาจจะพลิกกลับมา หรือว่าสถานการณ์จริงมันอาจจะไม่ได้เลวร้ายตามความรู้สึกของคุณก็เป็นไปได้ เพราะความสัมพันธ์ของคุณยังเป็นคนที่สนิทกันอยู่ ยังเป็นคนที่เหมือนคนในครอบครัวอยู่ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีสถานะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนคนอกหักและไม่รู้จะทำอย่างไรดี เพราะคุณต้องการความจริงจังในระดับหนึ่งแล้ว อยากได้คนที่เป็นแฟน ไม่ใช่แค่คนสนิทที่เข้าใจอะอารมณ์ประมาณเนี้ย อารมณ์ประมาณเนี้ย มันเลยรู้สึกนอยๆอยู่ในใจนะคะ ชาวราศีเมถุนอ่ะมาชาวโสดเราก็ต้องแบบ หาวิธีทำให้เขาจริงจังกับเราขึ้นมาให้ได้อะนะ ถ้าเขายังไม่ยอมจริงจังอย่ายอมแพ้ อันนี้เป็นความคิดหมอดูเองอ่ะมาชาวราศีเมถุนคะมาดูกันว่าแล้วคนคนนั้นของคุณในเดือนตุลาคมเนี้ยเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะไพ่บทสรุปเป็นไพ่ The Chariot เลยนะคะ ซึ่งอาจจะหมายถึงชาวราศีกรกฎก็เป็นได้ หรือคนที่อยู่ต่างประเทศ หรือคนที่ไปเรียนต่างประเทศ หรือคนที่จะต้องทำอาชีพเกี่ยวกับการเดินทาง อาชีพเกี่ยวกับการเดินทางมีได้เยอะมาก หรือไม่ก็ต้องเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความอดทนสูงนะคะ อย่างเช่นสจ๊วต แอร์โฮสเตส อะไรอะที่เกี่ยวกับการเดินทางทหารตำรวจได้หมดเลย อะไรที่ต้องใช้ความแข็งแกร่ง แล้วก็การเดินทางวิศวะก็ได้นะ เขาอาจจะมีลักษณะประมาณนี้ คืออาจจะต้องเดินทาง หรือเขาอาจจะเป็นนักเรียนที่เรียนทางไกล เรียนแบบเรียนต่างประเทศหรือไปต่างประเทศหรืออยู่คนละประเทศอะไรแบบนี้ก็สามารถเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าราศีกรกฎมันหมายถึงไพ่แห่งการเดินทางและอดทนนะคะ นี่คือลักษณะของเขาและแถมอยู่ในบทสรุปด้วย และเป็นไปได้ด้วยเหมือนกันว่าตอนนี้อาจจะทะเลาะกันอยู่ เพราะไพ่ The Chariot เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของความรักอาจจะหมายถึงปากเสียงการทะเลาะกันก็เป็นได้ด้วยนะคะ ส่วนไพ่ที่คลุมไว้ทั้งหมดตัวตนเขาเป็นไพ่7ถ้วยนะ7ถ้วยคือเขามีลักษณะนิสัยชอบเอาอกเอาใจค่ะ เป็นคนเอาอกเอาใจดูแลเก่ง แต่ว่าอาจจะหมายถึงว่าตัวเขาเองอ่ะคนคนนั้นเองอ่ะก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนมาหลงรักเยอะ มีคนมาชอบเยอะ มีคนมาเตาะเยอะ มีคนมาอ่อยเยอะเตาะเยอะอยู่นั่นแหละ อาจจะเป็นสาเหตุนี้เหมือนกันนะที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอกหัก เพราะเขาเป็นคนมีเสน่ห์มีคนมาชอบพอเขาเยอะ มีคนมาเอาอกเอาใจเขาเยอะ มีคนมาสนใจเขาเยอะนั่นเองนะคะ นี่คือลักษณะของคนคนนั้น แต่ว่า ไพ่ตัวตนของคนคนนั้นนะคะเป็นไพ่ The Tower นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The Tower หมายถึงว่าตัวเขาเองกำลังรู้สึกแย่กำลังรู้สึกผิดหวังกับเรื่องอะไรบางอย่าง เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างมามันถูกถล่มทลาย หรือจริงๆแล้วเขาเองก็อาจจะรู้สึกแย่เหมือนกันที่ มันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนอกหักเหมือนกัน หรือทุกสิ่งที่สร้างมามันก็ถล่มทลายลงไปเหมือนกัน ความรู้สึกคล้ายๆกับคุณนะ มันคล้ายๆกับการอกหักเหมือนกัน ตัวเขาเองก็เป็นนะ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนเดียว และแถมเขายังมีไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วยคือความรักความบริสุทธิ์ใจหรือการอยากกลับมาคืนดี เขามีความจริงใจให้กับความรักนะ คนคนนี้ คนคนนั้นของชาวราศีเมถุนได้ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย Ace of Cup นี่คือดีมาก คือความบริสุทธิ์ใจ คือความรักความจริงใจนะคะ บอกไว้ก่อนนะ ฟังกันชัดๆ เอาไปประกอบการตัดสินใจ แต่ว่าตัวเขาเองก็มี Ace of Swords ในสิ่งแวดล้อม Ace of Swords มันหมายถึงการพยายามที่อยากจะแก้ไขปัญหาบางอย่างด้วยการไม่ยอม เขาต้องการที่จะแก้ไขปัญหาบางอย่างด้วยการไม่ยอมมีทิฐิเด็ดเดี่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การไม่ยอมเพราะต้องการจะแก้ไขปัญหาอาจนำพามาสู่การทะเลาะกัน หรือทำให้รู้สึกเหมือนเลิกลาอกหักก็เป็นไปได้นะ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรแต่ละคู่มันไม่เหมือนกันนะคะอ่ะมาดูกันต่อนะคะว่า แล้วถ้าชาวราศีเมถุนน่ะไม่อยากจะโสดแล้วอะค่ะ จะต้องทำอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้นะไพ่บอกว่าชาวราศีเมถุนในช่วงตุลาคม อาจจะต้องอยู่คนเดียวลำพัง แต่ว่าค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งขึ้นแล้ว เหมือนกับว่าอกหักแป๊บเดียวอะคือเหมือนชินอะชินก็อกหักนะเศร้าอยู่ในใจ แต่ว่าก็อยู่คนเดียวได้ คือชาวราศีเมถุนทุกช่วงนี้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเด็ดเดี่ยว แล้วก็พยายามยืนให้ได้ด้วยตัวเอง และยังมีไพ่โสดสนิทคลุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมด แปลว่าคุณยังจะอยู่เหมือนกับโสดอยู่นะ คุณยังไม่หลุดไป <laughs> ทีมมีคู่นะคะชาวราศีเมถุนเพราะว่าไพ่บทสรุปยังโสดอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ค่อยๆยืนขึ้นได้ด้วยตัวเองนะคุณใช้ความพยายามสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองและอยู่คนเดียวให้ได้อยู่แต่ว่าไพ่บอกว่าถ้าคุณไม่อยากจะโสดจริงๆนะชาวราศีเมถุนไพ่บอกว่าเรื่องที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ยไพ่ใบนี้หมายถึงการทะเลาะกันนะ เรื่องที่คุณทะเลาะกันอยู่ถ้าคุณแก้ไขปรับปรุงตัว คุณจะสามารถก้าวไปเป็นราชินีถือเหรียญได้ราชินีถือเหรียญนะสำหรับจิ๊บถือเป็นไพ่ที่ดีที่สุดสำหรับการเป็นคู่กัน การเป็นคู่การเป็นช้างเท้าหน้าการดูแลการเป็นแม่การเป็นคู่การเป็นสามีภรรยาการเป็นแฟนถือว่าดีเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่แนะนำว่า เรื่องที่ทะเลาะกันอยู่ ให้ปรับปรุงแก้ไข ในส่วนที่มันควรจะแก้ไขมันอาจจะมีการบอกกล่าวกันว่าควรจะปรับปรุงอะไรหรือพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ไม่ชอบกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณยอมปรับตัวนะแล้วก็แก้ไขให้มันดีขึ้นคุณจะสามารถยืนเคียงข้างเขาได้นะไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขาและเธอคนนั้นคุณจะสามารถยืนเคียงเขาได้แบบสง่างามอ่ะเป็นที่หนึ่งของเขาอ่ะเรียกได้ว่าแบบนี้นะฟังกันแล้วก็ลองไปคิดดูนะว่าจะปรับปรุงตามที่เขาขอให้ปรับปรุงไหมนะคะโอเคถ้าคุณยังไม่อยากโสดอะถ้าคุณไม่อยากโสดแล้วคุณก็ต้องปรับปรุงแก้ไขแล้วมันจะดีขึ้นแล้วคุณจะพร้อมที่จะเป็นเบอร์หนึ่งของเขาได้เลยนะไพ่บอกแบบนี้โอเคแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้สำเร็จในข้ามคืนคือเดือนตุลาคมยังโสดอยู่นะจ๊ะแต่ค่อยๆก็ค่อยๆปรับปรุงแก้ไขไปเพื่ออนาคตเนาะโอเคมาดูกันต่อว่าแล้วชาวราศีเมถุนเนี่ย คนที่เข้ามาชอบคุณเนี่ยในเดือนตุลาคมเขาชอบอะไรในตัวคุณนะคนคนนั้นเขาชอบอะไรในตัวคุณของชาวราศีเมถุนที่เข้ามาในเดือนตุลาคมเนี่ยเขาชอบอะไรในตัวคุณเนาะ ไพ่บอกแบบนี้ค่ะไพ่บอกว่าช่วงนี้เขาเบื่อเบื่อคุณนะ ไพ่มันขึ้นแบบนี้จริงๆก็ต้องบอกแบบนี้นะช่วงนี้เขาเบื่อเบื่อคุณเพราะว่าเขารู้สึกอึดอัดเขารู้สึกว่าคุณควบคุมเขามากเกินไปไพ่ The Strength คือการอึดอัดจากอำนาจบางอย่าง ความอึดอัดจากอำนาจบางอย่างที่มันแบบคุมเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เขาเบื่อเบื่อเขารู้สึกว่าเขาอึดอัดที่คุณไป ครอบงำชีวิตเขาหรือไปทำอะไรให้เขารู้สึกอึดอัดอะลองไปคิดดูดีๆนะชาวราศีเมถุนเพราะตอนนี้เขาเบื่อแล้วเขาก็อึดอัดและมันก็ทำให้เกิดปัญหา The Tower ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พยายามสร้างด้วยกันมามันถล่มทลายลงไปนะในช่วงนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเขายังชอบคุณอยู่นะเขายังอยากสานสัมพันธ์กับคุณไปต่อเพราะมันเป็นไพ่ 8เหรียญ8เหรียญคือการสานความสัมพันธ์ต่อซึ่งมันคุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดนะคะแล้วก็แถมเป็นเรื่องงานอีกด้วยไพ่เกี่ยวกับการทำงานเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าช่วงนี้เขาเบื่อคุณเพราะว่าเขาอึดอัดมากในสิ่งที่คุณทำทุกอย่างมันดูพังทลายถล่มทลายไปหมดเลยแต่ที่เขาชอบคุณเพราะว่าเขายังรู้สึกอยากสานความสัมพันธ์กับคุณต่อเขายังไม่ได้อยากจบและเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากสามารถทำงานทำหน้าที่ของตัวเองได้เก่งมากโดยเฉพาะเรื่องงานคุณเก่งมากในสายตาเขาโอเคนี่คือสิ่งที่เขาชอบและมันดันออกสิ่งที่ไม่ชอบมาด้วยเอาล่ะ ในไพ่มันออกมาแล้วคุณจะได้รู้นะว่าจริงๆแล้วคุณควรจะปรับปรุงนะช่วงนี้ถ้าคุณยอมปรับปรุงนิสัยบางอย่างที่เขาบอกมาหรือที่คุณรู้ที่คุณเดาเขาออกได้เนี่ยคุณจะสามารถยืนขึ้นไปเป็นแฟนเขาได้นะในอนาคตเพราะฉะนั้นลองปรับปรุงดูนะไม่มีความรักครั้งไหนที่ไม่ต้องปรับตัวเข้าหากันถ้าคิดจะมีความรักต้องปรับตัวค่ะจะบอกว่าฉันจะเป็นของฉันอย่างนี้ตลอดมันจะมีความรักได้ยากอย่างไรก็ตามขอให้ประสบความสำเร็จในด้านความรักนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณมากๆค่ะ